สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรลดเลือนริ้วรอยแบบง่ายๆค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ได้จากใน Google แล้วก็ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ก็เข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับสูตรนี้เขาก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยทำให้ใบหน้าขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น ช่วยลดฝ้ากระจุดดำด้วยค่ะ เรียกได้ว่าสูตรเดียวคือครบมากเลยค่ะทุกคน ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือมะขามเปียกค่ะ ถ้าใครที่มีผงมะขามก็ใช้เป็นผงมะขามได้เลยนะคะ หรือใครมีมะขามเปียกก็ใช้เป็นมะขามเปียกได้เลยค่ะ มะขามเปียกใช้แทนครีมลบริ้วรอยได้ นั่นก็เพราะว่าคุณสมบัติที่อยู่ในพืชสมุนไพรจากธรรมชาติชนิดนี้ มีอะไรซ่อนอยู่ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งคนในสมัยก่อนก็นิยมใช้กันมานานแล้ว เป็นวิตามินลดริ้วรอยจากธรรมชาติที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยค่ะ เนื่องจากมะขามเปียกนั้นมีคุณสมบัติในการกำจัดเซลล์ผิวเก่าที่เสียแล้ว ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ซึ่งนั่นก็คือการคืนความอ่อนเยาว์ให้กับสภาพผิว ลดริ้วรอยบนใบหน้าได้ ปัจจุบันมะขามเปียกนั้นก็ถือได้ว่าเป็นวัตถุดิบที่มีผู้นำไปทำเครื่องสำอางประเภทครีมลดริ้วรอยที่สุดตัวหนึ่งเลยค่ะ ในสูตรนี้เราจะใช้มะขามเปียกประมาณ 2-3 ฝักค่ะ ถ้าใครที่ใช้ผงมะขามก็ใช้ประมาณ 2-3 ช้อนชาได้ค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้นมรสจืดค่ะ นมรสจืดเขาก็จะช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยทำให้ผิวนุ่มเนียนขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใครที่ใช้มะขามเปียกก็ให้ใช้นมรสจืดประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อที่เราจะทำการละลายมะขามเปียกค่ะ ถ้าใครที่ใช้เป็นผงมะขามก็ใช้ประมาณ 3-4 ช้อนชาก็พอค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายก็ให้เราใช้น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเขาก็จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวค่ะ แล้วก็ช่วยลดสิว ช่วยสมานแผล ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยลดฝ้ากระจุดดำด้วยค่ะ เราจะใช้น้ำผึ้ง 1-2 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับในสูตรนี้นะคะ ถ้าเราทำเยอะเราก็เก็บไว้ในขวดแช่ในตู้เย็น คือเก็บไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะใช้เราก็นำออกมาจากตู้เย็นได้เลย คือสะดวกมากเลยค่ะทุกคน สำหรับขั้นตอนวิธีการใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้มาร์กหน้าช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ล้างหน้าทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้สูตรนี้มาร์กให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ นวดเน้นๆบริเวณที่เรามีฝ้ากระจุดดำหรือว่ามีริ้วรอยนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะ สูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ ก็ไปทดลองทำดูได้ค่ะ เป็นสูตรที่ง่ายแล้วก็ใช้ดีอีกสูตรหนึ่งเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่